ที่สุด ลึกลงไปก็ยี่สิบเท่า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 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก อาตมาจึงไม่อยากให้พวกเรานั้น ลงไปเที่ยวในภพที่ต่ำกว่ามนุษย์อีก นะ อยากให้ได้เป็นโสดาบันกันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน ก็ต้องรู้จักวิธีแก้กรรมหรือดับกรรม ก็เลยมานั่งอธิบายเรื่องกรรมว่ากรรมเป็นอย่างนี้ จิตหรือวิญญาณเป็นอย่างนี้เหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา แล้วเมล็ดพืชงอกมาด้วยยางในพืชความสดของพืช ต้นพืชก็จะเป็นไปตามผืนนานั้นอันเป็นผืนนาดีปานกลางหรือนาเลวก็ตาม พระองค์จึงบอกถ้าอกุศลเกิดขึ้นในใจของโยมแล้ว ต้องทำอย่างไร รีบทิ้งให้ไวที่สุด เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ บุรุษนั้นต้องทำยังไง เขาจะต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียร อุตสาหะคือความพยายาม อุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะสัมปชัญญะ เพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เห็นไหม ต้องรีบละเพราะนั่นคือการเกิดในภพใหม่ของเราแล้ว และเราจะเริ่มเข้าใจว่าภพใหม่ของเรานั้นเกิดอยู่ตลอดเวลาแม้นั่งอยู่ขณะนี้ก็ตาม